ไปคุณห่าง หนึ่งสี่หกแปด ดันครับ เบี้ยขึ้น ดันขึ้นไปครับโคน ดันขึ้นไปครับ เม็ดมาเว้ย ปาโคนขึ้นไป ไปครับโคน เบี้ยไปครับ เอาโคนขึ้นเหรอเม็ดไป เหลือไปครับ ดันครับ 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 อืมดันครับ ดันแบบไม่สนอะไร ดันแม่งอย่างเดียว ปูหกเบี้ย แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม อันนี้แม่งมีประเด็นเนี่ย กินตัวนั้น ชึบ น่าจะได้เบี้ยอ่ะกินตัวนี้ครับ เดี๋ยวเรากินลุกก่อนนะครับ ถ้าเขาไม่ทำอะไร แทงเข้าไปครับ แทงโคน กินเข้าไปครับ อืม กินเข้าไป กินเข้าไปครับ กินครับผม อ่ะแทงโคนครับ ในจังหวะแทงโคน กินเบี้ย เอาล่ะขุนเขาอยู่ในดงสังหารแล้ว เดี๋ยวเราจะ จัดการแบบให้กรุ่มกริ่มเลยนะครับ มาไปอีกตัวครับกินเบี้ยไอ้กินเม็ด อ่ะกดเลยครับฟรีครับม้าฟรี กินเข้าไป เม็ดทำงานนะผม ทำอะไร วงม้าโดดมาทำไม ดันขึ้นไปครับ สวยๆ แดกมั่งเลยดีกว่า ลุกเข้าไปครับ ไปครับผม ลุกเข้าไป เดี๋ยวเราได้มาฟรีนะครับ กินเข้าไป ตายแน่ นี่ยังรวดเร็วเหรอลุกเข้าไปครับ หงายเข้าไป กินครับผม ทำลายโครงสร้างครับ เสร็จแน่นอน ไงพี่ จะดูว่าเขาจะเดินยังไง จริงๆเขาน่าจะแก้อะไรไม่ได้อะมั้ง อะไรพี่กำลังคิดอยู่หรือเปล่าเนี่ย เอ้า ออกเว้ยเฮ้ย เอาเอาอะไรวะ เราก็ต้องแตะเหมือนกันเหรอเนี่ย ไงพี่ ไงพี่ หรือว่าจะรอให้เวลาหมดก็ได้นะครับ ผมรอได้ ผมเดี๋ยวเล่น iPad รอ อ๋อ โอเค เขากินแล้วว่ะ เขากินว่ะ อ่ะ ดันครับ อืม มาครับ ลุกเข้าไป ลุกเข้าไปครับ อ่า บางครับ หนีดีครับ รอเลยล่ะ หนีครับ เดี๋ยวเจ้าโคนตัวนี้จะตายแน่นอนนะครับ บอกเลย อืม ไปดันตัวนั้นสินนะ อือฮึ อือฮึ อ่ะ เราดันตัวนี้ก็ได้ครับ แทงตัวนี้ครับ โคนเรามีเยอะ กินเข้าไป ลุกเข้าไปครับ ลุกเข้าไป อือฮึ อือฮึ เขาน่าจะต้องลุกเรารัวๆละ อ่ะ มา อือฮึ เอาเรือมาปิดครับ ดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นไป ชับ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  อ๋อ เราไม่น่า เราไม่น่าแบบไปเล่นรีรายตัวนี้เลยนะเนี่ย เอาเรือมาปิดครับ เอาเรือมาปิด เอาเรือมาปิดครับ กินครับ กินครับ ลุกมาเราม้าแดกเลยนะครับ บอกเลย <laughs> ไปเล่นตัวนั้นเว้ย เอ่อ เพื่อความปลอดภัยของเราเองนะครับ อย่างนี้ดีกว่าท่านผู้ชม คลายก่อน คลายก่อนไม่ให้อับ บางครับ อืม ไปครับผม ไปผูกไว้ครับ สองตัวช่วยกันผูก ไปครับ ไปครับ ไปครับผม ทีเดียวน่าจะตายแล้วมั้ง ลุกเข้าไปครับ โอเค ยอมแพ้ ขอบคุณครับ